สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่เก้าเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลข แนวทางนะคะ จากคุณแม่โคราชนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้คุณแม่โคราชได้ไปติดตามแนวทางจากแม่อุ๊มาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ พี่น้องคะ ตัวเลขของแม่อุ๊เนี่ยเป็นตัวเลขคำนวณนะคะ พี่น้อง แม่อุ๊นี่แอดก็เคยลงเพิ่นอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงหลังๆนี่บ่ได้ลงเพราะว่าคุณแม่เพิ่นก็มีแนวทางหลายแนวทางก็เลยบ่ได้ไปติดตามของแม่อุ๊นะคะมื้อนี้คุณแม่โคราชก็เลยอ่าไปติดตาม แนวทางของแม่อุ๊ซึ่งแม่อุ๊ก็บอกว่างวดนี้รู้สึกสิมั่นใจมากๆเลยนะคะ มั่นใจมากๆกับตัวเลขคำนวณของเรานะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอามื้อนี้นะคะ ได้มาแล้วนะคะสำหรับตัวเลขของแม่อุ๊แล้วก็เพิ่นก็วงกลมตัวเลขมาให้พร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าก่อนที่สิเขามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากแม่อุ๊นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่อยากสิให้ทางรายการไปติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใด อยากให้ไปติดตามแนวทางของเซียนท่านใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้พร้อมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องนะคะแอดอ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาวันนี้นะคะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาค่ะเฮากับเขามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากแม่อุ๊ในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะลูก
จ้าวันนี้หนูก็มาถามข่าวเหมือนเดิมคุณแม่มีของใครมาฝากในคลิปนี้คะแม่คะ
เอาของแม่อุ๊ก่อน
แม่อุ๊นะ
จ้ะ
จ้า
เพราะแม่อุ๊เขาก็เข้าของเขาอยู่เรื่อยๆนั่นแหละแม่อุ๊แม่ก้าวอ่ะแต่แม่ก้าวแม่ยังไม่ได้ไปตาม
อ๋อหนูก็สับสนระหว่างแม่อุ๊กับแม่ข้าวเลยเนาะ
แต่แม่อุ๊ <laughs> แต่แม่อุ๊นี่นะเวลาเขาไอ้นั่นอ่ะ
<laughs>
ก็แม่อุ๊น่ะเคยได้ จุดธูปวันสุดท้ายอ่ะ
โอ้แม่อุ๊ใช่ไหมที่แม่แม่อุ๊
ที่ ใช่ได้เลขสามตัวที่ไปขอให้คุณนายซื้อให้น่ะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยใช่ไหมแม่
เพราะแกซื้อเองไม่ได้เพราะว่าแกเป็นคน
อืม
นั่นเองหวยจุดธูปอะไรเองมันไม่ได้
แกเป็นคนคำนวณเองแกก็เลยไม่ซื้อ
เออ ซื้อไม่ได้ถ้าซื้อแล้วพาเขาไปเลย
อืมพาเขาผิดดิ
ใช่นั่นแหละก็ถึงว่าคนหาหวยอะไรเนี่ยเขาไม่ซื้อหรอก
จ้ะ อืม
มันจะพลาด
จ้ะ
อืม เพราะว่าเขาจะให้แนวทางกับคนที่ อยากได้อะคนไม่มีน่ะ
อืมคือเราเป็นสะพานบุญ
จริงๆก็ ไอ้พูดก็พูดน่ะไอ้ เขาอยากได้น่ะเขาถึงซื้ออะ
ค่ะ
เขาก็ไม่โลภเขาไม่มีเขาถึงซื้อไง
ค่ะ
บางคนเนี่ยโอ้ยเงิน เงินไม่มีเลยมีแค่นิดเดียวเสี่ยงซื้อไปก็ถูกอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอได้ใช้ได้กินไปไม่ได้ถูกเยอะถูกอะไรเงี้ย
ค่ะ
อย่างเขาบอกว่าไอ้ คนรวยเล่นหุ้นคนจนเล่นหวย
อืม
นั่นแหละแต่เดี๋ยวนี้คนคนรวยเล่นลอตเตอรี่แล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> คุณนาย
คนรวยเล่นลอตเตอรี่
<laughs> ค่ะ
อ่าเลขของแม่อุ๊ก็ แปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สองค่ะ
แปดห้าสอง
แปดห้าสองค่ะ
แล้วก็ แปดศูนย์เจ็ด
แปดศูนย์เจ็ดค่ะ
ศูนย์สอง
ศูนย์สองค่ะ
ห้าสอง
ค่ะ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดค่ะ
แปดห้า
แปดห้าค่ะ
แปดสอง
ค่ะ
เน้นไปแปดศูนย์สอง
จ้า
ศูนย์สอง
ค่ะ
ลองศูนย์เจ็ดแปดสอง
ค่ะ
แต่แม่อูบอกว่างวดนี้มั่นใจมากเลย
มั่นใจเท่างวดที่เขาเขาไปขอร้องคุณนายให้ซื้อไปแม่
ไม่อันนั้นเดี๋ยวจุดธูปอีกที
อ๋อต้อง
จุดธูปอีกทีวันสุดท้าย
ต้องรอเช้าเช้าวันสุดท้ายเนาะแม่เนาะเออเลขทูปเขาก็แม่นเลยนะ
ใช่เขาจะจุดธูปอีกทีแล้วว่ามันจะมาตรงกับเลขที่แกได้มาไหมเนี่ย
ค่ะ
ถ้าตัวไหนตรงมาปุ๊บนี่ถ้าคุณนายไม่ไปหาเขานะที่เขาก่อนน่ะ คุณนายไม่ไปหาเขาเขาก็มาหาคุณนายคุณนายซื้อให้น่ะ
อันนั้นคือมั่นใจสุดๆอันนั้นน่ะ
ใช่อันนั้นคือว่าแม่อุ๊เขา ไอหาเรียกให้คุณนายช่วงนั้นคุณนายเขาไปเอาประจำไง
จ้ะ
ก็เลยซี้กับคุณนายว่าคุณนายมีเงินอย่างเงี้ยให้คุณนายซื้อให้น่ะนั่นแหละ
อืม
และทีนี้กับคนอื่นแม้แต่เดี๋ยวนี้แกก็มีญาติโกโหติกาแกอยู่ถ้ามีแกก็ให้เขาซื้อให้อยู่
ค่ะ หมายถึงว่างวดถ้างวดไหนที่แกมั่นใจมากๆเขาเพิ่นก็ให้ญาติซื้อให้เหรอแม่
ใช่นั่นแหละก็เคยก็มีถูกว่างั้น
อืม ค่ะ
นั่นแหละเพราะว่าเขาก็ไม่อยากมากวนคุณนายเพราะคุณนายก็ไม่ค่อยไปหาเขาเดี๋ยวนี้ถูกเข้าก็ไม่ค่อยไปเพราะคุณนายก็ไปสายอื่นเรื่อย
อืม จ้ะ
คือว่าแกจะไปสายตรงๆกันน่ะคือว่า
ค่ะ
ไปเจ้าเนี้ยมันใกล้กันกับเจ้านั้นเจ้านั้นอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้แยกกันไปตรงนี้แยกกันไปทางนู้นแกก็ไม่ค่อยไป
อืมแกเอาตรงที่สะดวกแล้วก็
นั่นแหละ ใช่
เอ่อแนวทางก็เข้าเนาะ
นั่นแหละเพราะว่าแกก็ไม่ได้ไปหาให้ใครไงแกหาเอาเองไงแอด
อืมค่ะแม่จ้ะ
มันก็เลยเป็นว่าตามใจกู
ใช่เพราะว่าเพิ่นจริงๆเพิ่นก็หามาซื้อตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะคุณนายเนาะ
ใช่เขาไม่ได้แบ่งปันใครดอก
อืมเรามาพึ่งเอากับแกเนี่ย
เขากลัว ผิดก็ผิดเขาเองถูกก็ถูกเขาเองเขาก็หก
จ้ะ
หกลุก <laughs> หกล้มคุกคานมาเยอะแล้ว
อืม คิดดูว่าเล่นตั้งแต่สมัยสาวๆนะแม่
อ่า เออเขาก็เล่นของเขามาเรื่อยๆมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
แล้วมาทีนี้มาหยุดนิ่ง
แล้วผิดมั่งถูกมาก
มาอยู่หยุดนิ่งตรงหวยซองให้ห้าหมื่นนี่นะแม่เนาะ
ใช่นั่นแหละมาหยุดตอนเนี้ยเอาลอตเตอรี่อย่างเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนก็ สองตัวมั่งสามตัวไม่เข้ากูก็วิ่งอย่างเดียวที่นี่
อืม
หาอาจารย์เลขวิ่งเอสก็รู้เนาะ
วิ่งก็ไม่ธรรมดานะวิ่งตัวละล้าน
อ่า นั่นแหละวิ่ง
<laughs> เราเนี่ย คนมีเงินเนาะแม่เนาะ
อ่าอ่าแค่นี้แหละลูก
จ้ะเอาคุณแม่เอาทีนี้หนูทวนตัวเลขเนาะแม่เนาะแม่อุ๊
จ้าจ้า
แปดศูนย์สองค่ะ
จ้า
แปดห้าสอง แล้วก็แปดศูนย์เจ็ดนะคะ
จ้า จ้า
ตัวเลขสองตัวบนล่างก็จะเป็นศูนย์สองห้าสองศูนย์เจ็ดแปดห้าแล้วก็แปดสองนะคะ
จ้า
เน้นแปดศูนย์สองกับศูนย์สอง
จ้า
ตัวรองก็จะเป็นศูนย์เจ็ดกับแปดสองนะคะแม่คะ
จ้า
โอเคค่ะคุณแม่ตรงกันเนาะ
อ่าอ่าถ้าไม่ชอบตัวที่เขาเน้นให้ก็เปลี่ยนตัวเอา
จ้ะจ้ะ อืมจ้ะแม่ได้ค่ะ
อืมแต่ถึงวันแล้วเดี๋ยวแม่อุ๊เขาก็จะมีใหม่อยู่จุดธูป
จุดธูป
งวดสุดท้ายเขาจุดธูป
ค่ะได้ ค่ะ
ขออีกทีหนึ่งแล้วมันก็มาตรงกับเลขเขาเขาก็จะให้มาถ้าไม่ตรงเขาก็จะบอกเรา
อืม จ้ะแม่
จ้ะมีแค่นี้แหละลูก
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะขอบคุณคุณแม่นะคะ
จ้ะทีนี้ก็จะมีของเด็กหอนิดเดียว
จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะได้ค่ะคุณแม่ จ้ะจ้ะคุณแม่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่โชคดีค่ะ
จ้ะ
เอาพี่น้องคะห่างหายกันไปโดนนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขจากแม่อุ๊นะคะ ตัวเลขของเพิ่นกับเขาอยู่นะคะเพียงแต่ว่าคุณนายเพิ่นบ่ได้ไปติดตามนะคะเพราะว่าคุณนายเพิ่นมี เพิ่นมีแนวทางหลายนะคะคุณนายเราก็เลยบ่ได้ไปติดตามแนวทางของแม่อุ๊นะคะแต่ว่าตัวเลขเพิ่นก็เข้ามีเขามีรู้ทุกๆสำนักนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่ามื้อนี้นะคะงวดนี้แม่อุ๊เรา อ่าบอกว่ามั่นใจมากๆนะคะ มั่นใจมากๆสำหรับตัวเลขคำนวณชุดนี้แต่ว่าถาต้องถาอีกเทื่อนึงเช้ามื้อประกาศผลนะคะ เช้ามื้อประกาศผลนี้แม่อุ๊เราสิจุดธูปนะคะพ่อแม่พี่น้องคะตัวเลขที่เราจุดธูปนี้ ตอนนั้นแอดเคยลงแล้วนะคะตัวเลขที่เราเคยอ่าที่คุณแม่เราจุดธูปเช้ามื้อประกาศผลนะคะพี่น้องออกมาเลยพี่น้องเด้อออกนะคะบางเทื่อก็สองตัวหรือว่าสามตัวนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเดี๋ยวคุณแม่โคราชเราสิติดตามมาอีกเทื่อนึงในเช้ามื้อวันที่สิบหกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นะคะ เลขคำนวณของแม่อุ๊ค่ะ แปดศูนย์สอง แปดห้าสอง แปดศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ห้าสอง ศูนย์เจ็ด แปดห้า แปดสองนะคะแม่อุ๊เราก็เน้นอยู่ที่แปดศูนย์สองกับศูนย์สองนะคะพี่น้องคะส่วนตัวรองก็จะเป็นศูนย์เจ็ดกับแปดสองด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องคะแอดสิติดตามให้อีกเทื่อนึงในเสาร์มือวันที่สิบหก สำหรับแนวทางของแม่อุ๊แต่ว่าสุดนี้เราก็มั่นใจอยู่นะคะสำหรับตัวเลขของแม่อุ๊นะคะเราก็มั่นใจอยู่ มั่นใจเจ้าของอยู่ แต่ว่าถ้าอีกเทื่อนึงว่าเลขธูปเนี่ยสิมาตรงกันกับคำนวณของเราบอนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆเฮงๆปังปังค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากแม่อุ๊ค่ะ ขอบบุญขอบคุณคุณแม่โคราชพร้อมนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะไอ้ก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ